ดูดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พยากรณ์รายเดือนราศีเมษ สิบสาม เมษายน ลบสิบสาม พฤษภาคม การงานการงานของคนราศีเมษประจำเดือนกันยายน คุณมีเกณฑ์จะได้รับมอบหมายงานที่เพิ่มมากขึ้น ด้วยความก้าวหน้าในสายงานคุณจึงจำเป็นต้องพยายามมากขึ้น แต่เชื่อเถอะว่าสิ่งที่ได้มาคุ้มค่ากับความเหนื่อยที่ทุ่มเทไปแน่นอน แต่ระวังจะเกินหน้าเกินตาเพื่อนร่วมงานยังไงก็รักษาความสัมพันธ์ไว้ให้ดีๆนะ การเงินการเงินของคนราศีเมษในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ แต่การเงินของคุณยังคงใช้จ่ายหมุนได้ทันอยู่นะ คุณมีการวางแผนการใช้เงินได้ดีมากเลยทีเดียว แต่ไม่ควรลงทุนในช่วงเดือนนี้ให้การเงินคล่องตัวกว่านี้แล้วการลงทุนจะไปได้สวยเลยทีเดียว ความรัก ความรักของคนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจ หรือมีคนเข้าหาเรียกได้ว่ามีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากเลยทีเดียว ส่วนคนมีคู่ระวังเรื่องมือที่สาม ซึ่งจะส่งผลให้คุณทั้งคู่ทะเลาะกัน ยังยังโง่ก็ใจเย็นๆก่อนนะคนเรามันผิดพลาดกันได้ การให้อภัยสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตร่วมกัน สุขภาพระวังเรื่องสุขภาพช่องท้อง